ครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะสอนวิธีใช้ตัวเครื่องเสียงล้อลากนะครับ ก็ หลักๆนะครับจะมีตัว power switch นะครับ ให้กดเปิดได้เลยครับ นะจะขึ้นไฟนะครับ ก็มาดูที่ตัวไมค์ครับผม ตัวไมค์จะมีอยู่2ตัวนะครับ เปิด ขึ้นจนสุดนะครับ จะขึ้นสี นะครับผม
เช็ค test 1 2 3 4 เช็ค test
สามารถปรับ volume ได้ที่ตัวนี้เลยนะครับ
เช็ค test 1 2 3 4
นะครับ มาอีกตัวนะครับ ปรับสุดๆเช่นกันนะครับ
เช็ค test 1 2 3 เช็ค test 1 2 3 4 เช็ค
ประมาณนี้ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวิธีการชาร์จนะครับ ให้เสียบสาย AC นะครับ เข้าไปที่รู นะครับ แล้วก็จะเป็น สายปลั๊กนะครับ สามารถเสียบแล้วก็ชาร์จได้เลยนะครับ พอชาร์จจะขึ้นไฟที่ สีส้มนะครับ คำว่าชาร์จ นะครับผม